มาจ้า <coughs> ถ้ากินข้าวกันเด้อ มาจ้า มาจ้า อาหารเย็นของยายบุญค่ะ วันนี้ก็มีไข่เจียวนะคะ บ้านเราเอิ้นไข่ทอดค่ะ มีไข่เจียวแล้วก็มีน้ำพริกปลาร้าปลาทูนะคะ แล้วก็มีผัดกะเพราไก่ค่ะ หมูหรือไก่ ไก่ มาจ้า มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญนะคะ มานะคะ วันนี้มีผัดกะเพราไก่นะคะ น่ารับประทานนะคะ วันนี้ยายบุญไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดค่ะ เพราะยายบุญปวดตามากค่ะ น้ำตาไหลนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า มาจ้า ไข่ของยายบุญก็น่ารับประทานนะคะ ยายบุญทอดเองค่ะ ยายบุญเป็นคนทำเองค่ะ แต่วันนี้หลานจะกลับมาจากค่าย เข้าค่ายค่ะ หลานไปเรียน ก็เลยผัดกะเพราไก่ให้เขา เขาชอบกินผัดกะเพราไก่ แต่ยายบุญไม่กินนะคะ ผัดกะเพราไก่ ยายบุญก็กินน้ำพริกปลาร้านี่ค่ะ นี่ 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 น้ำพริกปลาร้าน่าอร่อยนะคะ ปลาร้าปลาทูยายบุญตำเองนะคะ ใส่พริกไอ้เนี่ย พริกหยวกนะคะ ที่มันไม่เผ็ดนะคะ เอาไปเผาไฟก่อนนะคะ แล้วก็เอามาตำใส่น้ำปลาร้าต้มค่ะ น่าอร่อยไหมคะ ไม่เผ็ดนะคะ ถ้าเผ็ดยายบุญจะไม่กินค่ะ อันนี้ก็ผักต้มนะคะ ยายบุญต้มผักนู่นผักนี่ใส่นะคะ มารับประทานตามท้องเรื่องค่ะ ฮ่าฮ่า มาจ้า มาจ้า กะเพราไก่ค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ นี่มีใบกะเพราด้วย ใส่เยอะไม่ได้ หลานก็ไม่กินนะคะ กินแค่หอมๆ ยายบุญผัดน่าทานไหมคะ เป็นตาแซ่บบ่ บ่แซ่บก็บ่ต้องกินเด้อ <laughs> มาจ้า มาจ้า ผัดกะเพราไก่นะคะ ยายบุญผัดเอง มาจ้า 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 ผัดกะเพราไก่ ไข่เจียว น้ำพริกปลาทูปลาร้าค่ะ นี่ข้าวยายบุญค่ะ ดูข้าวยายบุญนะคะ อันนี้คือข้าวยายบุญที่ยายบุญจะทานนะคะ ที่ยายบุญจะกินค่ะ ยายบุญกินข้าวเท่านี้นะคะ กินกี่ครั้งกี่ครั้งก็เท่านี้ค่ะ จะอาหารเยอะอาหารน้อยก็กินเท่านี้นะคะ ขอบอก ปลาทูป่นปลาทูก็ตำเต็มถ้วยค่ะ กินคนเดียวค่ะ เพราะหลานไม่กินนะคะ หลานไม่กินปลาร้าค่ะ มียายบุญกินปลาร้าคนเดียวน่าสงสารเนาะ มีใครกินด้วย ดูผักต้มน่าอร่อยนะคะ ตามท้องเรื่องค่ะ ใครๆก็ไม่รักผม แม้แต่พัดลมยังส่ายหน้าเลย มาจ้า มากินข้าวกับยายบุญนี่น้ำยายบุญ ยายบุญจะเป็นคนกินน้ำเยอะค่ะ กินข้าวก็น้ำหมดแก้วนี่นะคะ มาจ้า มาจ้า โอชา โอชา ยายบุญวางแบบ ยายบุญเป็นคนบ้านๆค่ะ กินแบบบ้านๆ กินง่ายๆ สไตล์ยายบุญค่ะ อันไหนกินไม่เป็นก็ไม่กินนะคะ ดูผักต้มของยายบุญน่าอร่อยค่ะ ที่ต้มผักนี่มันกินมันก็ย่อยง่ายนะคะ อาหารบ้านยายบุญต้องมีปลาทุกมื้อค่ะ อันนี้ก็ต้มผักป่นปลาทูค่ะ ตำน้ำพริกปลาทูนะคะ ก็เป็นปลาค่ะ ที่จริงมันต้องผัดกะเพราไข่ดาวใช่ไหม แต่หลานบอกอยากกินไข่เจียวค่ะ เขาไปค่าย 3 วันเขาเพิ่งกลับมานะคะ หลานอยู่ ม.3 แล้วค่ะ หลานคนเล็ก คนโตก็เป็นเรียน